ทางให้คำว่ารักสักครั้งจะได้ ไหม
เฮียโจ เรียนเสร็จแล้วเหรอคะ
จ้ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่หรอกเห็นหน้าเธอนะเฮียก็หายเหนื่อยแล้ว
เชิญทางนี้ดีกว่าค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ รับเหมือนเดิมไหมคะ
พี่พี่วันนี้มันมาแค่สองคนสั่งสอนมันซะเลยดีไหม
เอ็งเอาชีวิตข้าเขียนเรื่องสั้นบ้างสิ
ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย
อ้าวไอ้นี่ต้องเป็นเรื่องหมาหัวเน่าอย่างเอ็งหรือไงถึงจะน่าสนใจฮะ
พูดอย่างนี้ลงไปเลยอนาย
ข้าล้อเล่นพูดแค่นี้ทำเป็นยั่วไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีกันกันมาแสกๆเลยเว้ย
แถวนี้มันดงนักเลงตีกันทุกวันแหละเราไปแจ้งตำรวจตรงป้อมดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าคุ้นๆนะเว้ย
ไอ้โจไอ้จิว
เฮีย เฮีย เฮีย
เป็นไงบ้างเฮีย
ไม่ค่อยเฮีย รีบไปก่อนเถอะเดี๋ยวพวกมันย้อนกลับมาอีกอะ ไปเฮีย
โอ้ย นึกเบาๆหน่อยสินายจะฆ่าไว้ตายไง
ใกล้หัวใจตั้งเยอะใจสอบไปได้เฮีย
อ่า อ่า โอ้
ใกล้ชาติก็กลายเป็นแดง อยู่ใกล้คนไม่ดี ช้าเร็วก็ต้องมีเรื่องเดือดร้อนขึ้นจนได้
เฮ้ย นี่ หรือคิดว่าลือมาช่วยพวกอัว แล้วลือจะสั่งสอนอัวได้ละสิฮะ
อัวไม่ได้สั่งสอน ที่อัวพูดก็เพราะอัวเป็นห่วงเฮีย ป้ากับมารักพวกเฮียมากพวกเฮียก็รู้ ถ้าป้ารู้ว่าพวกเฮียทำตัวอย่างเงี้ยป้าจะเสียใจขนาดไหน
อัวจะทำตัวยังไงอ่ะมันก็เรื่องของอัว ผลการเรียนอัวไม่ตกก็ใช้ได้แล้วกันนะ น้ำหน้าอย่างลือนะ อย่างเก่ง ก็ได้แค่สับไก่แทนป๋านั่นแหละ อย่ามาเผยอหวังดีกับอัว
ถ้าลือสองคนเอาเรื่องนี้ไปบอกใครแล้วก็ พวกลืออ้วกแน่
ไม่น่าช่วยเลย รู้งี้ปล่อยให้โดนกระทืบตายซะก็ดี
แจ๊ก
อะไร
สวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี ค่อยๆค่อยๆโอ้หิ้วอะไรมาเยอะแยะ
ญาติที่เมืองจีนของคุณพงษ์เขาเอาของมาฝากเยอะแยะเลย หลาก็เลยแบ่งเอามาให้พวกเราด้วย
ขอบใจนะ วันหลังอ่ะไม่ต้องมาเองกำลังท้องกำลังไส้ให้เด็กมาก็ได้แม่เองกากี่ไล่
ไม่เป็นไรหรอกจ้าหลาอยู่บ้านทั้งวันเบื่อจะตาย
มาเหนื่อยๆหาที่นั่งนะเฉยก็จ๋อเฉยก็จ๋อ
แล้วเจกจะขนเก้าอี้ไปไหนล่ะจ๊ะ
ก็ <laughs> ก็ก็พับเก็บบ้าง
ทำไมต้องเก็บด้วยล่ะ ปกติถ้าไม่ได้หยุดหลายๆวัน ก็ไม่ต้องยกเข้าไปเก็บไม่ใช่เหรอจ๊ะเจก
บางที งิ้วมันอาจจะเริ่มล้าสมัยก็ได้นะเฮีย คงดูถึงได้ลดน้อยลงเรื่อยๆ
เราอย่าพูดอย่างนี้นะอาซิง นี่ว่าเป็นศิลปะ ศิลปะจะล้าสมัยได้ยังไง
ก็ใช่ แต่เดี๋ยวนี้คงเขาก็หังไปดูละครเวทีกลาง พวกที่ดูงิ้วก็จะเหลือแต่คงรุ่งเราหรือแก่กว่าเรานะเฮีย เฮียลองคิดดูสิ เมื่อก่อนนี้เนี่ยเก้าอี้น่ะเต็มจงลง เดี๋ยวนี้ล่ะต้องให้อาซุนเอาเก้าอี้ไปเก็บ เพราะเกรงว่าจะโล่งเกินไป เราก็ต้องทำใจไว้บ้างนะเฮีย ยุคสมัยน่ะมันเปลี่ยนไปแล้ว
มันก็เพิ่งสองสามเดือนหลังนี่เองแหละ เฮ้ยนะ เดี๋ยวอัวกับอาซุ่งนะ จะเขียนเรื่องใหม่ พอมีเรื่องใหม่ๆนะ คงก็จะกลับมาดูเต็มเหมือนเดิม เชื่อเหอะนะ
เฮียแต่แต่เราก็คงที่จะ
อัวชวนก่อนนะชวนก่อน อัวชวนก่อนนะชวนก่อนชวนก่อนอัวชวนก่อน
จะท้องท้องนี่เอง
ก็ก็อัวเป็นคนชวนอาหนันอีกก่อนนะเพราะฉะนั้นนะอาหนันอีกก็ต้องไปเที่ยวกับอัว
ไปไหว้เจ้าเผากระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยเหรอเรียกว่าเที่ยว มันต้องไปทานอาหารฝรั่ง แล้วก็ล่องเรือ ชมบรรยากาศกับผมนี่ ถึงจะเรียกว่าใช่
ล่องเรือแจวเจ๊ อะโด เรื่องอย่ามาทำเป็นผู้ลากมากดีไปหน่อยเลยนะนึกว่าอ้วนเนี่ยไม่รู้ใส่รูปพุงเรื่องไง ไอ้เศรษฐีเงินหมุนอย่างลือเนี่ยนะมันมันไม่ทำอะไรอ่ะเอาแต่ลอยไปลอยมา เลือมันไม่รวยจริงเหมือนอย่างอ้วนหรอกเว้ย
มึงพูดอย่างนี้เหรอมึงต่อยกับกูเลยดีกว่า
เอาเด้เอาเด้
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครต่อยกันนะอ้วนจะไม่เรียกตำรวจ
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาเหยียบที่บ้านหนันอีกนะ หนันไม่ชอบ หนันเกลียดที่สุดคนที่เอาแต่ใช้กำลังแบบเนี้ย ใครที่ทำตัวแบบนั้นนะก็เลิกคบกันไปเลย
เอออันนั้นอันนั้นเดียวเดียวเดียวอันนั้นอันนั้นอันนั้น เออ ตกลงว่าหรือจะไปเที่ยวกับอัวใช่ไหมอันนั้น
หนันไม่ไปกับใครทั้งนั้นน่ะ เพราะปีหน้าหนันจะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วหนันจะต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบ ไม่มีเวลาไปเที่ยวกับใครทั้งนั้นแหละ
คุณปานันครับ
เดี๋ยว
อันนั้น
อันนั้นอีผู้ชัดถ้อยชัดคำ ไม่น่าจะเข้าใจกันยาก เชิญพวกลือกลับกันไม่ได้แล้วหรือว่าต้องให้อัวไปส่งที่รถ
อันนั้น
ไป
อันนั้นเปล่านะไอ้เนี่ยอันนั้นโอ๊ยไม่ต้องละโอ๊ยเดี๋ยวเองอันนั้น
คงไทยเขาบอกว่า มีลูกสาวเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้าน ไม่ผิดจริงๆนะอาซินนะ เหม็งโชไปหมด
พวกพยศของเจ๊หนันกลับไปหมดแล้วเหรอมะ
ไปหมดละ แต่กว่าจะไปได้นะเกือบตีกังตายเฮ้อเวรกรรมจริงๆ
ว่าไปเรียนกันนะ ม้าวันนี้อูอาจจะกลับค่ำหน่อยนะม้า ครูเขาใจอ้วนลองซ่อมรถของจริงด้วยอูว่าตื่นเต้นที่สุดเลย
ไอ้คนนึงก็เป็นเตียวเสี่ยง ทำให้ผู้ชายทะเลาะกันเกือบเป็นเกือบตาย อีกคนหนึ่ง มันก็เป็นหัวมู่หลางห้าวหางไม่เข้าเรื่อง โอ้เอ้ยฟ้า เลือกการแกล้งว่าทำไมเนี่ย ถ้าว่ามีลูกผู้ชายนะมันก็คงไม่เป็นแบบนี้
มีลูกอย่างลือ ถือว่าเป็นข่าวซวยของอ้วจริงๆ
เฮียจะว่าอาจูทำไม อาจูอีสอบติดนะเฮียควรจะต้องดีใจกับอีมากกว่าสิ
ติดคณะบ้าบออะไรก็ไม่รู้ จบมาใครจะจ้างอีทำงานส่งเรียนไปก็เปลืองเงินเปล่าๆอ่ะ
คณะอักษรไม่ตกงานหรอกป้า เป็นอาจารย์รับข้าราชการหรือว่าจะรับจ้างแปลเอกสารให้กับบริษัทฝรั่งก็ยังได้ เงินดีออกป้า
น้ำหน้าอย่างลือนะจะทำงานบริษัทฝรั่ง อั๊วคงไม่แคล้วเป็นนักหนังสือพิมพ์ไส้แห้งซะมากกว่า
อัวบอกแล้วว่าให้เรียนคณะเดียวกับพวกอัว เรียนบัญชีอะนะ ยังไงก็ไม่มีทางตกงาน อาจูเอ้ย เลือกแต่ขี้เกียจแบบเนี้ย อัวก็ไม่รู้จะช่วยหรือยังไงวะ
นี่หรือสองคนจะออกไปข้างนอกอีกใช่ไหมมีเงินจะเป็นไม่ไล่ไม่เคยเห็นหัว
โอ้ยมา ที่พวกอ้วสองคนหายไปเนี่ยก็ไปเรียนกันตลอด มาพูดอย่างเงี้ยอ้วสองคนก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะ
เฮ้อาเหมย ทำไมลือต้องไปว่าอาโจกับอาจิวทุกทีเลย ลูกก็ไปเรียนจริงๆไม่เห็นเหรอ อีสอบได้คะแนนดีทุกครั้งเลย ถ้าไม่ขยันมันจะสอบได้เหรอ ลือสองคนจะไปวันเกิดเพื่อนใช่ปะอ่ะรีบไปฮะ อ่ะ
ขอบคุณครับป้า
อ่ะ
ครับ